สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับเรื่องใหม่ของเรานะครับในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ในเรื่องของนาฏศิลป์ไทยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องของพื้นฐานของนาฏศิลป์นะครับ อย่างแรกก็คือนาฏยศัพท์นะครับคือคำศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำเป็นคำศัพท์เฉพาะที่ใช้ในการฝึกหัดในนาฏศิลป์การแสดงโขนละครต่างๆนะครับ นาฏยศัพท์คำแรกนะครับจีบเป็นการใช้นิ้วหัวแม่มือมาจรดกับข้อที่หนึ่งของนิ้วชี้นิ้วทั้งสามที่เหลือนะครับให้เหยียดตรงพยายามให้อ่อนช้อยคล้ายกับพัดนะครับและหักข้อมือเข้าหาลำแขนเสมอนะครับ เรามาเรียนรู้ในการจีบในลักษณะที่หนึ่งนะครับคือจีบหงายจีบหงายเป็นการจีบโดยหงายท้องแขนและมือขึ้นให้ปลายนิ้วชี้เนี่ยและหัวแม่มือที่จีบกันอยู่ชี้ขึ้นด้านบนนะครับ เรามาดูตัวอย่างการจีบหงาย นะครับนักเรียนจีบ เหยียดแขนตรงหักข้อมือขึ้นนะครับ อลองลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนทุกคนทำตามนะครับ การจีบแบบที่สองนะครับจีบคว่ำ คือถ้าจีบคว่ำมีลักษณะพิเศษคือการคว่ำท้องแขนและข้อมือลงให้ปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือจีบกันชี้ลงพื้นนะครับเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติท่าจีบคว่ำนะครับให้นักเรียนเหยียดแขนตรงหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะครับแล้วก็หักข้อมือลงแบบนี้ คุณครูก็มีเพลงมาให้นักเรียนฝึกร้องและปฏิบัตินะครับชื่อว่าเพลงจีบครับ
มามาเรียนรู้ การประเท้ากันดีกว่า เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากลางมือทันที นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบความชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบไงนั่นไง หากข้อมือเข้าหาแขนไว้หากข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากลางมือทันที นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบความชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบไงนั่นไง หักข้อมือเข้าหาแขนไว้ หักข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน มาเถิดมาเรียนรู้
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สนุกไหมครับ
การประเท้ากัน
และนาฏยศัพท์คำที่สองนะครับ ก็คือการตั้งวง ตั้งวงเป็นการยกแขนให้ลำแขนโค้ง นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน ส่วนนิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือเพียงเล็กน้อย มีลักษณะคล้ายครึ่งวงกลมนะครับ และในวันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างการตั้งวงมาสามลักษณะด้วยกันนะครับ การตั้งวงนั้นนะครับ มีอยู่สามลักษณะนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตั้งวงบน สอง ตั้งวงกลาง และสาม ตั้งวงล่างครับ ถ้าเราทราบแล้วนะครับ เรามาศึกษาเรื่องของตั้งวงชนิดแรกนะครับ ตั้งวงบน ตั้งวงบนคือการยกแขนไปข้างลำตัว ตั้งปลายนิ้วขึ้นให้ปลายนิ้วสูงระดับหางคิ้วนะครับ ดูตามภาพได้เลยนะครับ คุณครูกำลังรำให้นักเรียนชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการตั้งวงกันนะครับ เด็กๆ จะสังเกตได้ว่าความสูงอยู่ที่ระดับหางคิ้วนะครับ ปลายมือจะอยู่ที่ระดับหางคิ้ว เรามาฝึกปฏิบัติกันอีกสักรอบนะครับ นักเรียน
ที่เราจะประนั้น แต่จมูกเท้ากัน และยกขึ้นทัน
ต่อไปนะครับ เป็นตั้งวงกลาง เป็นการยกแขนที่ตั้งวงไปด้านข้าง ให้ปลายนิ้วสูงระดับไหล่นะครับ เมื่อสักครู่ตั้งวงบนจะอยู่ระดับศีรษะ ตั้งวงกลางจะอยู่ระดับหัวไหล่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการสาธิต การตั้งวงกลางนะครับ
มาเรียน
จะเห็นได้ว่าความสูงลดระดับลงมาอยู่ที่ระดับหัวไหล่นะครับ เดี๋ยวเราลองฝึกกันอีกสักครั้งหนึ่ง
มัวรอ
ให้นักเรียนปฏิบัติตามไปด้วยกันนะครับ
ยืนเท้าชิดติดกัน แล้วเปิด
ต่อไปการตั้งวงล่าง การตั้งวงระดับต่ำที่สุดเลยนะครับ โดยทอดส่วนโค้งของลำแขนลงด้านล่าง อยู่ระดับเอว โดยตั้งมือขึ้นระดับหัวเข็มขัดนั่นเอง นักเรียนจะต้องกระดกปลายนิ้วมือขึ้นนะครับ ดังตัวอย่างในภาพนะครับ นักเรียนลองสังเกตดูว่าจะเห็นว่ามือปลายมือนะครับ จะยกกระดกขึ้น เดี๋ยวเราลองฝึกปฏิบัติอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ดูตามตัวอย่างและทำพร้อมกันไปเลย
มาเรียนรู้
และคุณครูก็มีเพลงตั้งวงให้กับนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ เช่นเดิมนะครับ นักเรียนทำพร้อมกับดนตรีไปเลย
เรามาตั้งวงเถิดนะอย่ามัวรอช้ากางแขนทันใดงอศอกส่งปลายนิ้วขึ้นไป งอศอกส่งปลายนิ้วขึ้นไปตัวนางนั้นใสอยู่วางคิ้วตัวเองแง่ศีรษะนั่นคือตัวพระจำไว้นะจ๊ะอย่าให้อลเวงวงบนวงล่างคลื่นเครงวงบนวงล่างคลื่นเครงเราม ร้องเพลงตั้งวงกันเอ่ย เรามาตั้งวงเถิดนะอย่ามัวรอช้ากางแขนทันใด งอศอกส่งปลายนิ้วขึ้นไป งอศอกส่งปลายนิ้วขึ้นไปตัวนางนั้นใสอยู่คิ้วตัวเองแง่ศีรษะนั่นคือตัวพระจำไว้นะจ๊ะอย่าให้โอละเวงวงบนวงล่างคลื่นเครงวงบนวงล่างคลื่นเครงเรามาร้องเพลงตั้งวงกันเอ่ย
เริ่มต้น ตัวพระจะต้องกันเข่าออกไปทางด้านข้างของลำตัว ใช้ส้นเท้าข้างใดข้างหนึ่งแตะที่พื้น ย่อเข่าลงทั้งสองข้าง ใช้จมูกเท้าข้างใดข้างหนึ่งแตะพื้นเบาๆ เปิดปลายเท้าขึ้น ยกส้นเท้าสูงพอประมาณ ใช้ส้นเท้าข้างใดข้างหนึ่งแตะที่พื้น ย่อเข่าลงทั้งสองข้าง ใช้จมูกเท้าข้างใดข้างหนึ่งแตะพื้นเบาๆ เปิดปลายเท้าขึ้น ยกส้นเท้าสูงพอประมาณ
การจรดเท้านั้นต้องทำอย่างไรนะเธอ การจรดเท้านั้นต้องทำอย่างไรนะเธอ เราต้องยืนเท้าชิดและเปิดปลายเท้าข้างหนึ่งแตะจมูกเท้าแล้วยกส้นเท้านิดหนึ่งต้องเปิดปลายเท้าขึ้นจะสวยงามน่าชมนะเธอ การจรดเท้านั้นต้องทำอย่างไรนะเธอ การจรดเท้านั้นต้องทำอย่างไรนะเธอ เราต้องยืนเท้าชิดและเปิดปลายเท้าข้างหนึ่งแตะจมูกเท้าแล้วยกส้นเท้านิดหนึ่งต้องเปิดปลายเท้าขึ้นจะสวยงามน่าชมนะเธอ
ตัวพระ เริ่มต้นจะต้องกันเข่าออกไปทางด้านข้างของลำตัว จากนั้นใช้เท้าข้างใดข้างหนึ่ง ใช้จมูกเท้าตบพื้นเบาๆ ใกล้ๆกับเท้าที่ยืน โดยที่ส้นเท้าที่ประยังคงแตะพื้นอยู่ และให้เท้าอีกข้างหนึ่งยืนย่อเข่ารับน้ำหนักตัว กระดกปลายนิ้วเท้าให้งอนขึ้น แล้วยกเท้าขึ้น เริ่มจากการงอเข่า ยกเท้าขึ้นหักข้อเท้า และเชิดปลายนิ้วหัวแม่เท้าให้งอน เท้าอีกข้างหนึ่งวางราบกับพื้น งอเข่าลงเพื่อรับน้ำหนัก ในการปฏิบัตินั้นของตัวพระจะกันเข่าออกไปทางด้านข้างของลำตัว ใช้เท้าข้างใดข้างหนึ่ง ใช้จมูกเท้าตบพื้นเบาๆ ใกล้ๆกับเท้าที่ยืน โดยที่ส้นเท้าที่ประยังคงแตะพื้นอยู่ และให้เท้าอีกข้างหนึ่ง ยืนย่อเข่ารับน้ำหนักตัว กระดกปลายนิ้วเท้าให้งอนขึ้น และยกเท้า โดยเริ่มจากการงอเข่า ยกเท้าขึ้นหักข้อเท้า และเชิดปลายนิ้วหัวแม่เท้าให้งอน เท้าอีกข้างหนึ่งวางราบกับพื้น งอเข่าลงเพื่อรับน้ำหนัก
มาเถิดมาเรียนรู้ การประเท้ากันดีกว่า อย่ามัวรอช้า ยืนเท้าชิดติดกัน แล้วเปิดปลายเท้า ข้างที่เราจะประนั้น แต่จมูกเท้ากัน และยกขึ้นทันที มาเถิดมาเรียนรู้ การประเท้ากันดีกว่า อย่ามัวรอช้า ยืนเท้าชิดติดกัน แล้วเปิดปลายเท้า ข้างที่เราจะประนั้น แต่จมูกเท้ากัน และยกขึ้นทันที